วันนี้นะครับผมก็จะมาตอบข้อสงสัยนะครับหลายๆคนสงสัยว่าเราจะปลูกกล้วยให้ออกหวีเยอะๆเนี่ยจะต้องทำยังไงหลายคนทักเข้ามาว่าปลูกกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยออกแค่ สี่หวีบ้างบางคนก็บอกว่าออกห้าหวีบ้างนะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับที่ปลูกกล้วยมาหลายปีนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะปลูกมาแล้วหลายปีเหมือนกัน บางทีก็ ทำเป็นสวนอย่างใหญ่ๆนะครับซึ่งสวนผมก็ไม่ได้ใหญ่มากก็เล็กๆนะครับอาจจะไม่เท่าท่านหลายๆคนที่เข้ามาชม บางคนก็บอกว่า ถ้าผมพูดในเรื่องของใส่ปุ๋ยกล้วยเนี่ย บางคนก็จะมาคอมเมนต์หัวเราะเฮ้ยปลูกกล้วยต้องใส่ปุ๋ยด้วยเหรอนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็น เป็นความเห็นที่ที่แปลกดีนะครับเพื่อนๆ คือให้นึกง่ายๆนะ ท่านกินข้าวไหม ท่านกินน้ำไหมนั่นคือ อาหารที่เรากินเข้าไปธาตุอาหารมันก็อยู่ใน ในเนื้อไก่ในเนื้อหมูอยู่ในข้าว อยู่ในน้ำทุกอย่างมันมีสารอาหารครบห้าหมู่เราถึงสมบูรณ์เจริญเติบโตและแข็งแรง ถ้าคนขาดสารอาหารก็จะดูผอมจอย ลมพัดก็ปลิวเนี่ยก็เป็นคำเปรียบเปรยนะครับ ต้นไม้ต้นพืชก็เหมือนกันเช่นเช่นกล้วยนะครับ ท่านนึกภาพดูถ้ากล้วยเรา ปลูกในพื้นที่ที่มีธาตุอาหารดินดีดินสมบูรณ์อยู่แล้ว มันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่ปุ๋ยกล้วยมันก็จะโตจะสวยงาม ตามธรรมชาตินะครับแต่ถ้าท่านปลูกในพื้นที่ที่ดินไม่มีธาตุอาหารยกตัวอย่างสระขุดใหม่นะครับ นึกภาพดูดินที่อยู่ใต้ ก้นสระเนี่ยเราขุดลึกขนาดไหนเอาเข้ามากองเป็นคูสระเนี่ยดินตรงนั้นเป็นดินใหม่ปุ๋ยยังไม่มีเลยนะครับปลูกอะไรก็ไม่สวยไม่งามเราจะทำยังไงเราก็ต้องปรุงดินการปรุงดินเนี่ยที่ดีคือการใช้ อินทรีย์วัตถุก็คือพวกซากพืชซากสัตว์มูลวัวมูลควายหรือแม้แต่ขี้เถ้าถ่านนะครับ พวกหญ้าเศษฟางที่มันย่อยสลายแล้วพวกนี้จะช่วยให้ดินปรับสภาพดินเนี่ยดินมันจะร่วนซุยครับเพื่อนๆดินร่วนซุยรากชอนชัยได้ดีหากินได้ง่าย นะครับ แต่ทีเนี้ยปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยหรือพวกขี้วัวขี้ควายมันมีธาตุอาหาร เอ็น พี เค มันมีเหมือนกันครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วก็ ธาตุ อื่นๆที่เป็นธาตุประกอบนะครับมันมีน้อย เมื่อมันมีน้อยเราก็ต้องใช้ปุ๋ยเคมีมาช่วยนะครับสูตรปุ๋ยที่มีก็ที่เห็นทั่วไปอย่างเช่นกล้วยเนี่ยสูตรเสมอก็ได้สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าก็ได้คิดง่ายๆไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เอาสูตรเสมอก็ได้มาช่วยนะครับการช่วยใส่ก็ เดือนละ สองครั้งนะครับสิบห้าวันหนึ่งกรัมสิบห้าวันหนึ่งกรัมโรยก็โรยวิธีการโรยห่างๆจากโคนต้นประมาณสักศอกหนึ่งนะครับอย่าไปโรยชิดโคนต้นบางคนคิดว่าเอาใส่ใกล้โคนไปเลยทำให้กล้วยเนี่ยสามารถดูดเอาปุ๋ยได้แต่จริงๆแล้ว มันก็จะทำให้ปุ๋ยเนี่ยมัน ต้นกล้วยมันจะร้อนใบมันก็จะเหี่ยวตายได้เพราะฉะนั้นใส่โรยรอบๆบางๆพออย่าไปโลภใส่ปุ๋ยมากนะครับให้เราสังเกตดูด้วยว่า กล้วยมันขาดปุ๋ยไหมถ้ามันไม่ขาดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นการ ตอบข้อสงสัยกับเพื่อนหลายคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ